สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Eat Channel นะครับ วันนี้จะมากินนี่ครับ เป็นพิซซ่า นี่ทำเองครับ หัดทำเป็นครั้งแรกนะฮะ อันนี้นะทำให้กินเลยครับ นี่ใส่มะกอกด้วย แล้วก็ใส่แฮมนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอร่อยป่ะนะเขาก็บอกว่าเขาทำครั้งแรกในชีวิตเหมือนกัน ต้องลองชิมดูฮะ อืม จะกรอบนะขนาดเอาไปแช่เย็นแล้วมาอุ่นเลยเนี่ย เป็นพิซซ่าหน้าบางกรอบ อืม มะกอกออกเปรี้ยวๆนะมะกอกดอง อาจิ๊บมาลองชิมนะ
จิ๊บเป็นคนชอบมากเลยนะพิซซ่า แป้งบางกรอบ จริงๆอ่ะจิ๊บเป็นคนชอบมากเลยค่ะพิซซ่าเอ่อแป้งบางกรอบเนี่ย ถ้าหนาๆเนี่ยทานได้แค่ชิ้นเดียวถ้าบางกรอบทานได้เยอะแต่อันนี้ น้าทำค่ะฝีมือน้า
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะเดี๋ยวขอชิมขอบแป้ง
แล้วกรอบหรือเปล่า
อืม อร่อยมากค่ะ ติดใจเลยค่ะ
ติดใจ
ติดใจ
มาจิ้มเอ็กกินหน่อยอ่า อือ
ขอมั่ง
หน้าปลาแซลมอนนะ
เหรอคะ
ใช่
อืมของดีด้วยนะทำ
ง่ายอันเนี้ย อันนี้หน้าปลาแซลมอนไม่กินหน้าแฮม
อ้าวแล้วหน้าแฮมจิ๊บก็ไม่ได้ทานค่ะ
ไม่ทานได้กินหมดแล้ว
อืมสุดยอดเลยค่ะอร่อยมาก
นะกินที่เหลือเอง
บ๊ายบาย
อือ บางกรอบนี่เป็นอะไรที่ชอบมาก จบแล้วครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ อันนี้แบบไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายเลยมากินเลยถ่ายเก็บไว้